สวัสดีเพื่อนรักวันนี้ผมโจฮาแลนด์จาก Soccer Radio 105.75 กลับมาอีกแล้วนะครับ กลับมาเจอกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันนั่นแหละ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีฟุตบอล 6 คู่มาฝากกันนะครับ บทวิเคราะห์รวมถึงสรุปปิดจบเป็นแนวทางให้นะครับ แต่วันนี้เริ่มต้นคลิปเนี่ยนะครับหน้าช่องของเราพาไปดูผลงานใน Line @JC24 นะครับนี่คือ Line แอดของบ้านเรานะครับที่ จะมีแนวทางมีบทวิเคราะห์มอบให้กับเพื่อนๆแบบจัดเต็มเป็นประจำทุกวันนะครับแอดกันมาซะหน่อยดีกว่านะครับเอาล่ะโม้มาเยอะแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเราบวกไป 1 บินครับในคู่ของ Sirius เจอกับ AKI Solna นะครับจากสวีเดนออสเวนคานนะครับคู่นี้อย่างที่บอกไว้นะครับว่าฟอร์มของ Sirius ในบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับแพ้ในบ้านมา 2 เกมติดนะครับซึ่งเกมนี้ก็เหมือนกันครับ Sirius เนี่ยฟอร์มในบ้านยังแย่อยู่นะครับแพ้ AKI Solna ไปนะฮะ1-0นะครับทำให้บินนี้ครับเรากินเต็มอิ่มนอนอุ่นไปนะครับกับ AKI Solna ที่ราคาเสมอนั่นเองนะครับใครที่อยากจะได้แนวทางเด็ดๆโดนๆแบบนี้นะครับอย่าลืมครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะฮะแอดไลน์มาเลยหรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้นะครับที่ JC24 นะครับเดี๋ยวจัดให้แนวทางเด็ดๆโดนๆมีเป็นประจำทุกวันครับเพื่อนๆเอาละเพื่อนรักหลังจากที่เราเนี่ยไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานต่างๆใน Line @jc24 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้มาเริ่มต้นกับฟุตบอล 6 คู่กันนะฮะไปเริ่มต้นกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับเป็นทีมจากซูเปอร์ลีกกรีซครับเจอกับทีมของยูเครนพรีเมียร์นั่นเองนะครับทีมจากกรีซนั่นคือพานาติไนกอสนะครับตอนนี้ ถูกจัดอันดับเป็นอันดับ 2 ในตารางนะครับแต่ว่าลีกเนี่ยยังไม่เริ่มการแข่งขันนะครับสำหรับลีกของกรีซนะครับส่วนผู้มาเยือนนะฮะอย่างดานิปรอครับตอนนี้เนี่ยเป็นจ่าฝูงอยู่ในลีกยูเครนพรีเมียร์นะครับแข่งไปแล้ว 30 นัดครับชนะ 21 เสมอ 4 แพ้ 5 นะครับได้มา 61 เสียไป 27 มีอยู่ 67 แต้มในลีกนะครับเกมเยือนพวกเขาเล่นไปแล้ว 15 เกมครับชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับคู่นี้เจอกันมา 1 นัดครับเป็นนัดที่แล้วนะครับเลกแรกสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับพานาติไนกอสเนี่ยไปถล่มคาบ้านเลยนะครับชนะไปด้วยสกอร์3-1ครับแล้วก็สามารถเข้าวินไปได้ด้วยนะครับสำหรับเกมที่แล้วกับพานาติไนกอสนะครับเป็นสกอร์สูงสำหรับการเจอกันในแมตช์ที่แล้วครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดจากทุกรายการของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้านพานาติไนกอสนะครับ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดนี่แหละก็เจอกับดานีปรอไปนะครับชนะไปด้วยสกอร์3-1 ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเกมล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องนะครับแพ้ราโยไปนะฮะ1-0นะครับอัตราชนะออสขึ้นมาที่ 40% ครับเข้าวินไป 2 จาก 5 เกมเจ้าไป 1 นะครับเป็นสกอร์ต่ำไป 3 เกมครับส่วนผู้มาเยือนอย่างดานีปรอนะฮะ 5 เกมล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เจอกับพานาติไนกอสนะครับแพ้ไป 3-1 ก่อนหน้านั้นเป็นเกมอุ่นเครื่องครับเจอกับคริฟบาสนะฮะเสมอไป 2-2 นะครับอัตราชนะออสยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับไม่เข้าวินเลยฮะเป็นสกอร์สูงไป 1 เกมครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนะครับรวมถึงรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนยังไม่มีเข้ามาสำหรับคู่นี้นะครับข้ามไปดูที่ราคาต่อรองกันดีกว่านะฮะพานาติไนกอสเนี่ยราคาเปิดออกมาที่ต่อครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับเอาล่ะไปดูราคาใกล้เคียงกันนะครับสำหรับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับพานาติไนกอสนะครับที่ราคา 1 ลูกเนี่ยเข้าวินไปได้ 3 เกมจาก 5 เกมนะครับยังไม่เคยแพ้ราคานี้เลยนะครับส่วนดานีปรอถ้าเกิดรองราคาที่ 1 ลูกนะครับเข้าวินไป 1 เกมเท่านั้นเองนะครับเคยเจอราคานี้มาแค่เกมเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆครับมาฟังข้อมูลประกอบการตัดสินใจกันหน่อยดีกว่านะครับนัดแรกที่เจอกันในรายการนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพานาติไนกอสเนี่ยเล่นเกมเยือนนะครับแล้วก็ไปถล่มดานีโปรมา 3 ประตูต่อ 1 ครับประกอบกับฟอร์มของพวกเขา 5 นัดล่าสุดเนี่ยนะครับที่ดูดีกว่าแพ้แค่เกมเดียวจาก 5 นัดล่าสุดนะครับทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรวมถึงเกมกระชับมิตรอีก 4 เกมเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปปิดจบสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับพานาติไนกอสเจอกับดานีโปรนะฮะขอลงใจไปที่พานาติไนกอสครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ 2 ประจำวันนี้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ยังอยู่ในรายการ UEFA Champions League นะครับ เป็นการพบกันของ 2 ทีมครับจากเบลารุสพรีเมียร์นะครับ แล้วก็ไซปรัสนั่นเองนะครับ ทีมจากเบลารุสนั่นคือบาเต้โบริซอฟครับ ไปดูสถิติเรื่องราวของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่าครับตอนนี้บาเต้บริซอฟเนี่ยในลีกนะฮะเขารั้งอันดับ 4 อยู่นะครับ แข่งไปแล้ว 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับ ได้มา 20 เสียไป 14 ในลีกมีอยู่ 22 แต้มนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องรู้ไหม ก็รู้ไปเหอะประดับความรู้นะครับ ส่วนเกมเหย้าเล่นไปแล้วนะครับ 7 เกมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับ ผู้มาเยือนอย่างอาริสลิมาซอลครับจากไซปรัสนั่นเองนะครับ ตอนนี้รั้งอันดับ 3 อยู่ในลีกของเขานะฮะ แข่งไปแล้ว 26 นัด ชนะ 15 เสมอ 8 แพ้ 3 นะครับ ได้มา 46 เสียไป 20 ในลีกมีอยู่ 53 แต้มครับ เกมเยือนเล่นไปแล้ว 13 เกมชนะ 8 เสมอ 4 แพ้แค่เกมเดียว ฟอร์มเกมเยือนค่อนข้างดูดีนะครับ ส่วนคู่นี้เนี่ยแมตช์ที่แล้วนะครับเจอกันในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ เป็นทางฝั่งบาเต้โบริซอฟครับแพ้ไปมากถึง 6 ประตูต่อ 2 ครับ อัตราชนะออสเลยไม่ขึ้นมานะครับ เกมที่แล้วไม่สามารถเข้าวินได้ แถมยังเป็นสกอร์สูงแบบสูงจัดๆเลยนะฮะสำหรับคู่นี้ในนัดที่แล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับว่า 5 นัดล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากบาเต้บริซอฟนะครับ 5 นัดล่าสุดเนี่ยเป็นเกมในศึกยูฟ่าไป 3 เกม แล้วก็เป็นเกมในลีกอีก 2 เกมนะครับ ทั้งหมด 5 นัดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ เกมล่าสุดเจอกับบาเต้อย่างที่บอกไปนะครับชนะ 6-2 ก่อนหน้านั้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจอกับปาติซานีทิราน่านะครับชนะ 2-0 อัตราชนะออสขึ้นมาที่ 33.3% ครับเข้าวินไป 1 จาก 5 เกมนะครับเจ๊าไป 1 แพ้ไป 1 นะครับเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 1 เจ๊า 1 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอาริสลิมาซอลนะครับ5นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็สามารถเอาชนะบาเต้นะครับไปได้ถึง 6 ประตูต่อ 2 นะครับก่อนหน้านั้นเป็นบอลถ้วยในลีกนะครับก็เจอกับโอโมเนียฮะชนะไป 2 ประตูต่อ 0 ครับอัตราชนะออสขึ้นมาที่ 60% นะครับเข้าวินไป 3 จาก 5 เกมเป็นสกอร์ต่ำไป 3 เกมครับสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับตอนนี้มีข่าวรายงานมาว่านักกีฬาเนี่ยยืดเส้นยืดสายนะครับยืดกล้ามเนื้อรอลงแข่งขันกันแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ทั้งบาเต้รวมถึงอาริสนะครับทีนี้เราจะไปดูเรื่องราวของราคาที่เปิดออกมานะครับเป็นทั้งฝั่งอาริสลิมาซอลครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนั่นเองนะครับบาเต้จะราคานี้นะครับในเกมรองนะฮะไม่สามารถเข้าวินได้เลยกับราคาครึ่งลูกนะครับส่วนอาริสลิมาซอลครับต่อราคานี้ที่ครึ่งลูกเนี่ยเข้าวินไป 2 จาก 5 เกมนะครับข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันในรายการนี้อย่างที่ให้ดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางอาริสเนี่ยจัดหนักแบบดุดันไม่เกรงใจใครครับชนะไปถึง 6 ประตูต่อ 2 ประกอบกับฟอร์มในบ้านของบาเต้เนี่ยที่ยังไม่ค่อยคงที่นะครับอาการยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มยังแกว่งๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้สรุปปิดจบนะครับขออนุญาตลงใจไปที่อาริสลิมาซอลครับ คู่ที่ 3 ประจำวันนี้นะครับเลือกมาจากศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะครับทีมจากมอลโดวาเจอกับตุรกีนะครับมอลโดวานั่นคือซิมบรูนั่นเองฮะไปดูสถิติตารางคะแนนกันสักหน่อยดีกว่านะครับซิมบรูเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ 2 ในลีกของเขานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลีกของทางมอลโดวายังไม่ทำการแข่งขันนะครับเป็นการจัดอันดับอยู่เฉยๆส่วนเฟเนบาเช่จากตุรกีนะครับเฟเนบาเช่ตอนนี้รั้งอันดับ 2 รองจ่าฝูงอยู่นะครับพวกเขาเล่นไปแล้ว 36 นัดในลีกชนะ 25 เสมอ 5 แพ้ 6 นะครับได้มา 87 นะครับโอ้ได้เยอะเหลือเกินเสียไป 42 นะครับมีอยู่ 80 แต้มในลีกนะฮะเกมเยือนเล่นไปแล้ว 18 เกมครับชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับส่วนเลกที่แล้วนะฮะในการเจอกันของคู่นี้เนี่ยเป็นทางเฟเนบาเช่นะครับจัดหนักดุดันแบบไม่เกรงใจใครฮะชนะไปถึง 5 ประตูต่อ 0 เป็นเกมในบ้านของเฟเนบาเช่นะครับทำให้ซิมบรูเนี่ยนะครับอัตราชนะออสไม่ขึ้นมาเลยนะครับแถมยังแบบโอ้โหเป็นสกอร์สูงไปซะด้วยสำหรับเกมที่แล้วนะครับ สำหรับฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้านซิมบรูชิชินูชื่อน่ารักดีนะฮะซิมบรูชิชินูนะครับ5 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ เกมล่าสุดนะครับในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะฮะก็แพ้ทางเฟเนบาเช่ไป 5-0 นะครับก่อนหน้านั้นในรายการเดียวกันนะครับชนะ SP ลาฟิโอริต้านะครับมา 1-0 นะครับอัตราชนะออสขึ้นมาที่ 25% ครับเข้าวินไป 1 เกมจาก 5 เกมล่าสุดเป็นสกอร์ต่ำ 2 สูง 2 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเฟเนบาเช่นะครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของพวกเขา ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ เกมล่าสุดเนี่ยแหละฮะยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะครับชนะซิมบรูไป 5-0 นะครับก่อนหน้านั้นเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเจอกับ FC เนฟซีบาดูนะครับชนะไป 1-0 เป็นเกมเยือนด้วยนะฮะอัตราชนะออสขึ้นมาที่ 100% ครับเข้าวินไป 2 จาก 5 เกม สกอร์ต่ำ 1 สูง 1 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามานะครับส่วนราคาคู่นี้เนี่ยเปิดออกมาที่ทางเฟเนบาเช่ต่ออยู่ลูกครึ่งนั่นเองนะครับมีแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังให้ดูไหมสำหรับคู่นี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปต่อเรื่องราวเกี่ยวกับทัศนะให้เพื่อนๆเนี่ยฟังแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ซิมบรูเจอกับเฟเนบาเช่ครับนัดที่แล้วในเลกแรกเนี่ยเฟเนบาเช่กดไปถึง5-0นะเพื่อนรักประกอบกับฟอร์มในบ้านของซิมบรูเนี่ยที่แพ้มากไปถึง3เกมจาก5เกมล่าสุดนะครับแล้วในแต่ละนัดเนี่ยนะครับยิงได้ไม่เคยเกิน1ลูกนะครับเชื่อว่าฟอร์มของเฟเนบาเช่นะครับที่เคยชนะมาถึง5-0เนี่ยน่าจะจับทางของซิมบรูได้นะครับเกมนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดสำหรับเฟเนบาเช่ในราคาที่ลูกครึ่งนะครับขออนุญาตครับเพื่อนๆฮะลงใจไปที่เฟเนบาเช่สำหรับฟุตบอลเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 แล้วเพื่อนรักตอนนี้เรายังอยู่กันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะครับทีมจากลักเซมเบิร์กเจอกับเวลส์นะครับผมเอาละไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสถิติตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันหน่อยดีกว่านะครับ สวิฟครับทีมจากลักเซมเบิร์กเนี่ยตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแข่งไปแล้วในลีกทั้งหมด 30 นัด ชนะ 24 เสมอ 5 แพ้ 1 โอ้ฟอร์มดีครับแถมได้มาถึง100นะฮะเสียไป 28 เท่านั้นเองมีอยู่ 77 แต้มในลีกครับเกมเหย้าเล่นไปแล้ว 15 เกมครับชนะ 13 เสมอ 2 นะครับยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านสำหรับเกมในลีกของทางสวิฟนะฮะจากประเทศลักเซมเบิร์กนะครับส่วนผู้มาเยือนจากเวลส์ครับผม The New Saints ฮะก็เป็นจ่าฝูงเหมือนกันนะครับแข่งไปแล้ว 22 นัด ชนะ 19 เสมอ 3 ยังไม่เคยแพ้ใครอีกเช่นเดียวกันนะฮะได้มา 83 เสียไป 8 มีอยู่ 60 แต้มในลีกนะครับเกมเยือนเล่นไปแล้ว 11 เกม ชนะ 8 เสมอ 3 ยังไม่เคยแพ้ใครอีกเหมือนกันนะครับสำหรับเกมเยือนในลีกของ The New Saints นะครับฟอร์มดีทั้งคู่คู่นี้ แต่ว่าแมตช์ที่แล้วนะครับในเลกแรกเนี่ยพวกเขาเจอกันนะครับเสมอกันไป 1-1 นะครับ ทำให้สวิฟเนี่ยนะครับสามารถเข้าวินไปได้นะครับในเกมที่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นสกอร์ต่ำนะครับเพราะว่าผลรวมเนี่ยได้ 2 ลูกเท่านั้นเองนะครับส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเอาละไปเริ่มต้นดูจากทางสวิฟเจ้าบ้านนะครับ 5 นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเคยชนะมา 1 เกมครับเสมอมากไปถึง 3 แพ้ไป 1 นะครับเกมล่าสุดในรายการนี้นะครับเสมอกับเดอะนิวเซนไป 1-1 นะครับก่อนหน้านั้นเป็นเกมอุ่นเครื่องครับเจอกับนิวเนสเซ่นะฮะจิวเนสเซ่ขออภัยชนะไป1-0สำหรับทางด้านสวิฟนะครับอัตราชนะออสขึ้นมาที่ 40% ครับเข้าวินไป 2 จาก 5 เกมนะครับแล้วก็เป็นสกอร์ต่ำมากไปถึง 4 เกมสำหรับทางด้านสวิฟนะฮะส่วนผู้มาเยือนอย่างเดอะนิวเซนนะครับ5 นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับแพ้ค่อนข้างเยอะกว่าทางสวิฟนะครับเกมล่าสุดเจอกับสวิฟเสมอไป 1-1 ในรายการนี้นะครับแล้วก็เป็นอีก 1 เกมนะฮะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจอกับฮักเคนแพ้ไป 2-0 ครับ อัตราชนะออสยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับ 5 เกมล่าสุดยังไม่สามารถเข้าวินได้นะฮะ ก็เป็นเกมอุ่นเครื่อง 2 นะครับ เป็นเกมจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 นะครับ แล้วก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์อีก 1 นะครับ เข้าวินไม่ได้เลยนะฮะ เป็นสกอร์ต่ำ2สูง 2 ครับ ทางด้านเดอะนิวเซนฮะส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับมีรายงานเข้ามาว่าคนขับรถตู้ของเดอะนิวเซนนะครับอาการไม่ค่อยดีนะครับท้องเสียตอนนี้นอน admit อยู่นะครับก็ไม่สามารถมาช่วยทีมได้นะครับส่วนทางด้านสวิฟต์เนี่ยนะครับก็มีเด็กเก็บบอลนะครับที่หกล้มหัวเข่าบาดเจ็บไปนะครับต้องใส่ยาแดงไปนะฮะนี่คือรายงานตัวผู้เล่น แล้วก็สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับหยอกหยอกฟังกันแบบข้อมูลจริงจังเดี๋ยวน่าเบื่อเกินไปนะครับทีนี้มาว่ากันต่อนะครับเรื่องราวของราคาอัตราต่อรองนะครับคู่นี้เปิดออกมาให้สวิฟต์นะครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับไม่มีแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังให้ดูนะครับข้ามไปฟังทัศนะประกอบกับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับคู่นี้เกมที่แล้วเสมอกันมา 1-1 นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มหนีกันไม่มากนะฮะแต่ว่าเกมนี้น่าสนใจตรงที่ว่าสวิฟต์เนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับประกอบกับเกมลีกที่เล่นในบ้านของสวิฟต์เนี่ยที่เปิดให้ดูนะฮะยังไม่เคยแพ้ใครมา 4 เกมติดแล้วนะครับแถมเกมในบ้านอันนี้เฉพาะเกมในลีกนะอันนี้เราเล่าให้ฟังนะครับเกมในลีกเนี่ยชนะมา 4 เกมติดแถมยิงอย่างน้อย 2 ลูกทุกเกมนะครับแต่เกมบอลถ้วยไม่แน่ใจ แต่ก็ยังเชื่อว่าฟอร์มในบ้านเขาเนี่ยจากเสียงชงเสียงเชียร์นะครับน่าจะไปทางสวิฟต์มากกว่าโมเมนตัมน่าจะมาทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้สวิฟต์เจอกับเดอะนิวเซนเนี่ยขออนุญาตเพื่อนรักฮะลงใจไปที่สวิฟต์กันแล้วกันครับ มาถึงคู่ที่ 5 ประจำวันนี้นะครับเราไปกันที่คู่ใหญ่กันบ้างดีกว่านะฮะในศึกกระชับมิตรสโมสรนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเตะกันที่สนามกลางนะครับเปแอสเชเนี่ยจบอันดับ1นะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยจบอันดับ3นะครับในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนั่นเองนะครับแข่งไปแล้วนะครับเรียบร้อยทั้งหมด 38 นัดกับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทางเปแอสเชเนี่ยชนะ 27 นะครับเสมอ 4 แพ้ 7 นะครับจบไปที่ 85 คะแนนนะครับเกมเหย้าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นไปแล้ว19 เกมนะครับชนะ 13 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับเล่นไปแล้ว 38 เกมจบฤดูกาลที่อันดับ 3 นะครับชนะ 23 เสมอ 3 แพ้ 12 นะครับได้มา 71 เสียไป 42 นะครับย้อนรอยไปดูคะแนนก็มีอยู่ 72 แต้มในลีกนะครับเมื่อตอนจบฤดูกาลเกมเยือนในลีกนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาแข่งไปแล้ว 19 เกมนะครับชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 7 นะครับถามว่าให้ดูทำไมนั่นน่ะสิเพื่ออะไรเพราะว่านี่มันเกมอุ่นเครื่องไม่จำเป็นต้องดูก็ได้แต่พูดไว้เดี๋ยวไม่มีอะไรดูกันนะฮะส่วนการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับล่าสุด 4 เกมที่เจอกันมาล่าสุดเนี่ยทางเปแอสเชนะครับชนะไป 3 เสมอ 1 ยังไม่เคยแพ้อินเตอร์มิลานเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี 2019 เนี่ยทั้งคู่เสมอกันไป 1-1 นะครับอัตราชนะออสของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับหรือว่าเปแอสเชเนี่ยขึ้นมาที่ 75% นะครับเข้าวินไปมากถึง 3 จาก 4 เกมล่าสุดนะครับเป็นสกอร์โอเวอร์ไปนะฮะ1เกมสกอร์ต่ำไป 3 เกมครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเปแอสเชนะครับ5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยดันไปพลาดท่าแพ้เซเรโซโอซาก้ามา 3-2 นะครับอัตราชนะออสไม่ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ 5 นัดล่าสุดของเปแอสเชครับเสมอ 1 นะครับแล้วก็นอกนั้นแพ้ราคาไปมากถึง 4 เกมครับเป็นสกอร์ต่ำไปทั้งหมด 3 เกมนะครับ ทางด้านคู่แข่งนะครับอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับดูดีกว่าฮะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องเจอกับอันนาเซอร์นะครับทีมจากซาอุเสมอไป 1-1 นะครับก่อนหน้านั้นเป็นเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเคืองแมนยูเลยนะครับเพราะว่าแพ้แมนยูมา1-0นะครับอัตราชนะออสของทางอินเตอร์มิลานขึ้นมาที่ 80% ครับเข้าวินไปได้มากถึง 4 เกมจาก 5 เกมล่าสุดนะครับเป็นสกอร์ต่ำไป 3 เกมครับ สำหรับสภาพความพร้อมของทีมนะครับเริ่มต้นจากทางเปแอสเชภายใต้การคุมทีมของหลุยส์เอนริเก้เนี่ยเกมนี้เชื่อว่าเราจะได้เห็นนักเตะตัวหลักๆลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับไม่ว่าจะเป็นแดนหลังอย่างนูโน่เมนเดสนะครับมิลานสครีเนียนะครับที่เป็นความหวังของพวกเขาแดนกลางนะครับไวนาดุมรวมถึงอีคังอินครับนักเตะจากแดนโสมนะครับเกาหลีดูซิว่าจะได้ลงสนามไหมสำหรับเกมนี้นะครับส่วนแผงหน้านะครับประธานเป้ของเรานะฮะเอ็มบัปเป้ฮะเนย์มาร์มาโกอาเซนซิโอนะครับแน่นอนว่าจะต้องได้ลงสนามนะครับวาดลวดลายให้ได้แฟนๆกรี๊ดกันชัวร์นะครับ ทางด้านฝั่งของอินเตอร์มิลานครับภายใต้การคุมทีมของอินซากี้นะครับมีแผงหลังครับบาสโตนี่ฮะที่เพิ่งต่อสัญญากับทีมไปนะครับจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 ลงแน่นอนนะครับแดนกลางมีซันนาโฮกลูนะครับรวมถึงอเล็กซานดราสแตนโควิกครับดาวรุ่งวัย 17 ปีที่ต้องจับตามองในเกมนี้นะครับส่วนเกมในแดนรุกนะครับเอสโปซิโตรวมถึงเลาตาโรมาติเนสและก็ต้องจับตามองนะครับมาคัสตูรามครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาแทนการหายไปของเอดินเชโกนะครับว่าจะแผลงฤทธิ์ได้หรือเปล่าสำหรับเกมนี้ฮะว่ากันต่อนะครับที่ราคาอัตราต่อรองนะครับคู่นี้เปิดออกมาครับเป็นทางฝั่งเปแอสเชนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังไม่มีมาให้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทัศนะในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ3เกมอุ่นเครื่องล่าสุดของเปแอสเชครับชนะมาได้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นนะครับแถมเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะเพิ่งแพ้ทีมจากเจลีกอย่างเซเรโซโอซาก้าไป3-2นะครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยนะครับอินเตอร์มิลานน่าจะผ่านราคาไปได้นะครับแล้วก็จะเป็นการทดสอบนะฮะบทสรุปต่างๆนะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลของทั้ง2ทีมนะครับเอาล่ะคู่นี้เปแอสเชเจอกับอินเตอร์มิลานครับขออนุญาตสรุปปิดจบไปที่อินเตอร์มิลานครับ เอาล่ะมาว่ากันต่อไอ้เพื่อนรักสำหรับตอนนี้เนี่ยเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายประจำวันนี้กันแล้วครับยังอยู่ในศึกกระชับมิตรสโมสรครับเอซีมิลานเจอกับบาร์เซโลนาครับไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลกันหน่อยดีกว่านะครับเอซีมิลานเนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับจบอันดับ 4 ของศึกเกาโชเซเรียอานะครับ ส่วนบาซ่านะครับแชมป์ลาลิก้าสเปนนะครับคู่นี้จะมาเจอกันนะครับไม่ดูแล้วเนาะตารางคะแนนอะไรแบบนี้นะครับข้ามไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมดีกว่านะครับ 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยเกิดขึ้นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ4เกมแล้วก็เป็นรายการนะฮะ International Champions Cup นะครับอีก 1 เกมนะครับเกมล่าสุดในรายการนี้แหละนะฮะเป็นทางฝั่งเอซีมิลานเนี่ยชนะไป1-0นะครับทำให้สถิติของทางฝั่งเอซีมิลานเนี่ยขึ้นมานะครับ5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับอัตราชนะออสขึ้นมาที่ 60% ครับเจอกันคู่นี้เนี่ยเอซีมิลานนะครับเข้าวินไปได้มากถึง 3 เกมนะครับเป็นสกอร์ต่ำไป 3 เกมครับไปต่อกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับ 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเอซีมิลานครับ 5 นัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ 3 นัดล่าสุดเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรนะครับเกมล่าสุดเจอกับยูเว่ครับเสมอกันไป 2-2 ก่อนหน้านั้นเจอกับเรอัลมาดริดนะครับแพ้ไป 3-2 นะครับอัตราชนะออสขึ้นมาที่ 60% สำหรับ 5 นัดล่าสุดของเอซีมิลานนะครับเข้าวินไป 3 จาก 5 เกมนะครับเป็นสกอร์สูงไปถึง 4 เกมส่วนบาซ่านะครับ 5 นัดล่าสุดนะฮะเป็นเกมอุ่นเครื่องไป 3 เกมนะครับก่อนหน้านั้นเป็นเกมในลีกนะครับเมื่อฤดูกาลที่เพิ่งผ่านมานะครับเกมล่าสุดเจอกับเรอัลมาดริดนะครับชนะไปด้วยสกอร์3-0นะครับและก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้อาร์เซนอลไป 5-3 นะครับอัตราชนะออสสำหรับ 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทางฝั่งบาซ่าขึ้นมาที่ 60% ครับเข้าวินไป 3 จาก 5 เกมเป็นสกอร์สูง 2 เจ๊าไป 2 ต่ำไป 1 นะครับ สภาพความพร้อมของทีมนะครับตัวเล่นหลักๆเนี่ยน่าจะลงกันครบหมดนะครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเอซีมิลานนะครับกองหน้าอย่างชีรูนะครับรวมถึงลาฟาเอลเลอาเนี่ยที่ต้องจับตามองนะครับว่าฟอร์มของเจ้าหนูมหัศจรรย์นี้จะเป็นอย่างไรนะฮะรวมถึงกองหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากบียาเรียลนะครับนั่นคือซามูเอซุกวูเอเซครับต้องดูว่าฟอร์มจะเป็นอย่างไรนะครับปีกริมเส้นนะครับของทางฝั่งเอซีมิลานก็น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะครับพูลิซิสนะครับที่เพิ่งย้ายมาจากเชลซีรวมถึงกองกลางอย่างลอฟตัสชีกนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมทีมเชลซีย้ายมาอยู่เอซีมิลานเหมือนกันครับ ทางด้านของบาซ่าครับภายใต้การคุมทีมของซาวีเนี่ยนะครับหน้ามีแน่นอนครับเดมเบเล่นะครับรวมถึงอัสซานซูรีนะครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 21 ปี รวมถึงอันซูฟาดิครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปีนะครับที่น่าจะต้องจับตามองนะครับส่วนแดนกลางนะครับอีคายกุนโดกันที่ย้ายไปจากแมนซิตี้นะฮะรวมถึงเดยองครับนี่ก็เป็นผู้เล่นตัวหลักๆนะครับที่คาดว่าน่าจะลงสนามให้กับแฟนๆทั้ง2ทีมเนี่ยได้ชมกันนะครับส่วนราคาต่อรองครับคู่นี้เปิดออกมาที่บาซ่านะครับต่ออยู่ครึ่งลูกนั่นเองนะครับไม่มีแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังให้ชมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพาเพื่อนรักไปฟังเกี่ยวกับทัศนะของคู่นี้กันดีกว่านะครับข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับคู่นี้ 5 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันเนี่ยแพ้ชนะกันมาคนละ 2 เกมครับเสมอไป 1 เกมนะครับแต่บาซ่า เพิ่งจะถล่มเรอัลมาดริดมา 3-0 นะครับ กับเกมอุ่นเครื่องในนัดล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับ สวนทางกับ AC มิลานครับที่ยันเสมอยูเว่ไป 2-2 นะครับ ถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่นะครับ สู้บาร์ซ่าไม่ได้ตามความคิดของโจฮาแลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงใจไปเลยดีกว่าสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ ขออนุญาตเพื่อนรักลงใจไปที่บาร์เซโลนากันแล้วกันครับกับฟุตบอลคู่สุดท้าย จบครบเรียบร้อยนะครับ 6 คู่ที่วันนี้เลือกมาฝากเพื่อนรักชาวโจฮาแลนด์กันนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับ ตามได้ตามครับ ตามไม่ได้ก็สวนไปนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลคู่อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เรามีให้กันแบบจุกๆนะครับใน Line แอดของเรา @jc24 แอดเข้ามา come on เพื่อนรัก come on come on come on @jc24 นะครับหรือสะดวกสแกนมัน QR code ก็ไม่ว่ากันนะครับ ติดตามได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ทางหน้า YouTube นะฮะ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนด้วยสำหรับช่องโจฮาแลนด์วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ